ส วัสดีนะคะ
Get too close, and you might get burned.
ทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง KAITOMKUNG อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกว่าทำไมเพชรของ Android เนี่ยราคาถึงแตกต่างกับ iOS นะคะก่อนที่จะไปดูความแตกต่างนะคะ มาดูอันนี้กันก่อน การสมัครสมาชิกรายสัปดาห์กับรายเดือนเนี่ยหากเป็นสมาชิกรายเดือนอยู่แล้ว บัญชีของคุณจะต่ออายุสมาชิกโดยอัตโนมัติเมื่อหมดอายุนะ ทุกคนก็ต้องไปยกเลิกการสมัครวันสุดท้ายของการรับเพชรนะ แม้เราสมัครทั้งสองแพ็กเกจเลยทั้งรายสัปดาห์และรายเดือนเนี่ยเราก็ยกเลิกเป็นอันเดียวกันนะ มันจะขึ้นมาแบบหน้าที่พี่สอนยกเลิกเลย ก็คือการรับสมัครของ Free Fire มันจะขึ้นมาหน้าเดียวนะ ถ้าเป็นรายสัปดาห์เนี่ยเรารอประมาณ สองถึงสาม วันนะ หน้าการรับสมัครข้อมูลมันถึงจะขึ้นมา ส่วนถ้าเป็นสมัครรายเดือนอย่างเดียวเนี่ย ต้องรอวันสุดท้ายของการรับเพชรนะ แต่ถ้าเกิดเราสมัครทั้งสองแพ็กเกจ มันก็ไม่ได้ขึ้นแยกแพ็กเกจกันนะ มันจะขึ้นเป็นตัวการสมัครรับบริการของ
Nope.
Free Fire อย่างเดียวเลย แล้วก็กดเข้าไปยกเลิกการรับสมัครอันนี้ได้ แล้วที่รับเพชรที่ทุกคนงงนะ อันนี้ก็จะมาบอกอีกรอบนึงนะ เพราะสอนไปแล้วนะในอีกคลิปนึงเดี๋ยวแปะลิงก์ด้านบน สำหรับใครที่งงนะ ถ้าเป็นแพ็กเกจรายสัปดาห์เนี่ย มันจะขึ้นมาว่าสมัครครั้งแรกได้รับ หนึ่งร้อย เพชรใช่ไหม และเราจะรับเพชรที่เหลือยังไง เราก็ต้องกดเข้าไปหน้าเช็คอิน เพื่อมารับเพชรตรงที่เป็นสีม่วงรายสัปดาห์ของเรารับทุกวันนะ กดรับแบบพี่เนี่ย อันนี้ มันก็จะได้ เนี่ย แล้วมันก็จะได้ขั้นมาเห็นไหม ไอ้ที่บอกว่าขั้นสิทธิ์สากลเนี่ยใช้ยังไง มันคือการเก็บขั้นอันนี้นะ มันพอกดปุ๊บมันจะได้มาเลย มันก็จะอัพขั้นให้เราเลยใน Fire Pass หรือ Elite Pass นะทุกคน แล้วก็มันสามารถดูได้ด้วยว่าเรารับไปแล้ว กี่วันแล้วนะ เห็นไหม วันที่หนึ่งพี่รับไปแล้ว วันที่สองรับแล้ว สามรับแล้ว สี่รับแล้ว ห้ารับแล้ว เหลืออีกสองวันเนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ด้วย หนึ่งร้อยเพชรสามารถรับได้ ก็เหลืออีกสองวันนะ วันละห้าสิบ สองวันก็หนึ่งร้อยเพชรนะทุกคน อ่ะทุกคนมาไขข้อสงสัยกันนะว่าทำไมเพชรของระบบ Android กับระบบ iOS ถึงราคาแตกต่างกัน ทำไมเพชรของ Android ถึงมีราคาแพงกว่า iOS
มาดูเพชรของ Android กันก่อนนะคะว่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อย เพชร สามสิบเจ็ด บาท สามร้อยสิบ เพชร หนึ่งร้อยหก บาท ห้าร้อยยี่สิบ เพชร หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท หนึ่งพันหกสิบ เพชร สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร เจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาท แล้วก็อันสุดท้าย ห้าพันหกร้อย เพชร หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ แล้วก็ระบบ iOS นะ เรามาดูกัน ระบบ iOS เนี่ย ถ้า หนึ่งร้อย เพชรจะอยู่ที่ราคา ยี่สิบเก้า บาท สามร้อยสิบ เพชรจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาท ห้าร้อยยี่สิบ เพชรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หนึ่งพันหกสิบ เพชรจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน ห้าพันหกร้อย เพชรจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท
เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบเพชรที่ราคาต่ำที่สุดและสูงที่สุดของ Android และ iOS กันนะคะ ราคาเพชรที่ต่ำที่สุดของ Android จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เพชร สามสิบเจ็ด บาท และสูงที่สุดคือ ห้าพันหกร้อย เพชร จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ส่วนของ iOS ราคาเพชร หนึ่งร้อย เพชร จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท และราคาที่สูงที่สุด ห้าพันหกร้อย เพชร จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท
ซึ่งราคาที่ต่ำที่สุดของ Android จะมากกว่า iOS ถึง แปด บาท และราคาเพชร ห้าพันหกร้อย เพชรที่สูงที่สุดจะมีราคามากกว่า iOS ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะทุกคน
ซึ่งเป็นราคาที่เยอะมากๆสำหรับคนที่ใช้ Android นะ
อ่ะ งั้นเรามาไขข้อสงสัยกันดีกว่าว่าทำไมระบบ Android ถึงมีราคาเพชรแพงกว่าระบบ iOS อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ล้วนๆนะ เพราะว่าไปหาข้อมูลบน Google หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีข้อมูลนี้นะ อันนี้ก็เลยคิดในทางเชิงที่เห็นได้จริงๆ เพราะว่า Free Fire บนระบบ Android เนี่ยสามารถเล่นบนคอมผ่านโปรแกรมจำลองได้ แต่ว่าไป search ก็ระบบ iOS ก็สามารถเล่นผ่านโปรแกรมจำลองได้เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเสียตังค์ไหม อาจจะเสียตังค์หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วคนที่เล่นเกมส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้คอม คนที่ cast เกมหรือคนที่เล่นผ่านมือถือเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ จะใช้ผ่านโปรแกรมจำลองของ Android ใช่ไหม และมือถือผ่านระบบของ Android ทั้งนั้น เด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ใช้มือถือผ่าน Android ทั้งนั้นเลย นั่นจึงเป็น เหตุผลที่ว่าทำไมทำให้เพชรของระบบ Android เนี่ยจึงมีราคาแพงกว่าระบบ iOS นะ ส่วนใหญ่เกม Free Fire เนี่ยวัยเด็กก็จะเล่นซะส่วนใหญ่ แล้วก็เด็ก ก็จะใช้มือถือระบบ Android มากกว่าระบบ iOS เองนะ อาจเป็นข้อสงสัยว่าทำไมเพชรใน Android ถึงมีราคาแพงกว่า iOS นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ล้วนๆเลยนะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครมีเหตุผลมากกว่านั้นก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ใต้ล่างได้เลยนะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้จริงๆแต่เอาตามความเป็นจริงที่เห็นกัน อยู่ทั่วๆไปนะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ฝากไปกดไลค์แฟนเพจ KAITOMKUNG ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดี ค่ะ
Get too close, and you might get burned.